สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ จะมารีวิวนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับผม ที่จะเป็น เจ๊นันโฮมสเตย์ณแสมสารนะครับผมเป็นโฮมสเตย์ที่จัดได้ว่าอันดับต้นๆของ จังหวัดชลบุรีนะครับผมที่แสมสารนั่นเองครับผม บรรยากาศก็ตอนนี้ผมมาเช็คอินบ่าย 2นะครับตอนนี้ ก็กำลังจัดเตรียมนะครับเตรียมจะทำกิจกรรมต่อไปก็คือตกหมึกแล้วก็ทานอาหารเย็นนะครับผม ตอนนี้ก็พาไปชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาให้ดูว่ากิจกรรมวันนี้คืนนี้ของเราจะมีอะไรบ้างครับ งั้นเดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนไป ครับและวันนี้เรามากันนะครับสองท่านนะครับกับคุณเปรี้ยวนะครับผมวันนี้นะครับมีคุณเปรี้ยวมา ร่วมกิจกรรมกับทางเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนนะครับทุกคน นี่ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนเราจะเป็นทรงเป็นคล้ายๆเรือนะครับผมนี่ เป็นเรือแบบนี้นะครับแล้วเราสามารถ ที่จะนอนอยู่บนหัวเรือนะครับผม นี่ครับ ตู นี่ครับบรรยากาศข้างในนะครับก็ นี่นะครับทุกคนครับ เป็นเรือแบบนี้นะครับเหมือนนอนอยู่บนหอคอยนะครับทุกคน มีทีวีให้ครับนี่ครับทีวีนะครับ แล้วก็โหตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นอยู่ข้างใต้ครับเปิดตู้มาเจอตู้เย็นเลยนะครับผม ดูดิเขามีอะไรให้เรากินบ้างนะครับ โหมีน้ำนะครับทุกคนครับมีน้ำแล้วก็อะไรไม่รู้แดงๆนะครับถุง นี่ครับตู้เย็นอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนนี้เป็นที่นอนนะครับผม เหมือนนอนอยู่บนหอคอยนะครับ หอคอยเรือนะครับใครไม่รู้ โหเตียงนุ่มมากทุกคนครับเตียงนุ่มนะครับเขาจะมีวางไว้ให้เลยรีโมท นะครับมีลิ้นชักสำหรับใส่ของครับเป็นแอร์แล้วก็พัดลมไม่ใช่เป็นแอร์แล้วก็ทีวีนะครับผม นี่ครับ ทุกคนดูครับบรรยากาศ ฟินๆเลยครับทุกคนครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในห้องนะครับ นี่ครับผมโอเคเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกกัน
เฮ้ย ไม่มั้ง ระดับสองอย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวก็หล่นเดี๋ยวก็หล่น เอาดิโยนดิ
ขี้ครับ
ได้บอยได้ไง
ตกหมึกครับ นี่ ครับลำไย
ดูท่าจะมีไหมตรงเนี้ย
ไม่มีนะมีขี้เหลืองเลย แต่มีกระดองหมึกอยู่นะเนี่ยกระดองหมึก
ถ้าปิวน้ำมาเนี่ย
นะครับวันนี้ อีกแล้ว <laughs> ก็ จากได้ที่มาตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับ
ลมแรง
ยังไม่ได้หมึกเลยครับผม แต่บรรยากาศโอ้โหทุกคนครับ
ชิวๆ
ต้องให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับผม บรรยากาศที่นี่ดีมากๆครับแบบตอนเย็นเนี่ยครับ ลมนะครับออกลมแบบโชยมาโอ้โห ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับ ชีวิตที่เคยเครียดนะครับกับการทำงานนะครับ เมื่อคุณได้มาสัมผัสที่นี่แล้วนะครับคุณจะรู้สึกถึงความปลดปล่อยนะครับ คุณจะลืมปัญหา ช่วงเวลาหนึ่งนะครับทำให้คุณมีสติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็แนะนำให้มานะครับที่ แสมสารครับก็พิมพ์ได้เลยใครอยากมาตรงไหนโฮมสเตย์แสมสารนะครับมีให้เลือกเยอะเลยครับผม
อันนี้ผมก็มาตก หมึกนะครับ ก็เป็นแบบ เสริมขึ้นมาครับคือไม่ได้กะจริงจังมาตกนะครับคือแบบมาเที่ยวเฉยๆครับผม ครับ ก็ท่านผู้ชม ก็มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันเยอะนะครับกล้องซูมถึงเปล่าไม่รู้เห็นไหมครับทุกคน นี่ครับนักท่องเที่ยวครับ มาเที่ยวเยอะครับตอนนี้โอ้โหบรรยากาศ นี่คือที่พักนะครับก็ สวยๆครับผมเย็นๆนะครับสวยๆกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้นะครับทุกคน สำหรับผมตอนนี้ก็ได้หมึกมา3ตัวครับตัวเล็กๆก็ปล่อยไปหมดนะครับ สั่งมาแล้วสั่งเป็นซาซิมินะครับเป็นปลาช่อนทะเลเป็นซาซิมินะครับ แล้วก็หอย เป็นซาซิมิดิบๆเลยครับกินก็อร่อยดี
หอยอะไร
หอยอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ละ แต่ว่าปลาช่อนเป็นดิบๆเลย
เดี๋ยวมีรูปขึ้นให้ดูนะ
เขามีซาซิมิให้มีรูปจะมีรูปให้ดูครับใครรู้ว่าหอยอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อย
ช่อนทะเล
ปลาช่อนทะเลกับหอยมะระ
ใช่
นะครับก็ตอนนี้ก็ตกเย็นแล้วครับผมบรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศดี นี่ครับดูนี่เป็นที่นอนเนี่ย
ใช่
นะครับเป็นโฮมสเตย์นะครับผมเป็นของพี่ครับพี่ชายครับนี่ คือนอนข้างบนกับชั้นล่างจะเป็นห้องครัวนะครับ ชั้นล่างเป็นห้องครัวกับห้องน้ำ
ห้องน้ำ
คือชั้นบนจะเป็นห้องนอนเลยครับแยกสัดส่วนใช่เป็นหัวเรือ
เป็นหัวเรือ
คือข้างในก็มีแอร์มีทีวีให้โอ้โหบรรยากาศดีมากครับผมทุกคน อยากให้มาลองชมกันครับผม นี่ครับ สำหรับใครที่มาแล้วไม่รู้จะไปตรงไหนนะครับก็คือ คอมเมนต์มาถามได้ครับเพราะว่าผมก็มีที่แนะนำให้ทุกคนได้ อยากเที่ยวอยากแบบไปแล้วโอเครู้สึกอุ่นใจรู้สึกสบายรู้สึกดีครับก็ผมมี ที่แนะนำให้เยอะเลยครับ ใครต้องการแบบไหนเนี่ยผมแนะนำให้ได้หมดเลยรับรองมาแล้วไม่ผิดหวังนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เสื้อก็นี่ครับ เข้ากันมากแมทกันมากเลยเสื้อวันนี้นะครับสวย แจ่มเลยครับวันนี้ทุกคน ก็เดี๋ยวให้ไอ้เปรี้ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน กี่รอบแล้วไม่รู้ แล้วสั่งหมูกระทะไปแล้ว2 ชุดชุดละ200 บาทหมูกระทะ เดี๋ยวลองกินหมูกระทะที่นี่อร่อยหรือเปล่าไปดูหน่อย คุณว่าอร่อยไหม น่าจะอร่อยนะ
อร่อย เออ
นี่ครับดูบรรยากาศยามเย็นสวยๆ
แหมชุดจัดเต็มเลยนะ
ชุดนี้ก็400
นี่
250เอ้ยใบเสานี้หลังนู้นนี่ว่ะ
ก็ใช่ไง
เอาเสานี้ไปโอ้
ไม่ใช่
อ๋อใบเสานี้หลัง โอเค เอาเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันอีกรอบนึงเป็นรอบที่4เอาถ่ายพี่คนนี้เร็ว ตกเย็นแบบนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับสำหรับหมูกระทะนะครับผม นี่ กำลังจัดนะครับ เปรี้ยวกินอะไร กินหมูอีกแล้ว ส้มตำเหรอ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับ เจ๊นันโฮมสเตย์ แสมสาร
ไปเด็กอีกแล้ว กี่แต้มแล้วเนี่ยป้า
ต่อด้วยหมูกระทะนะครับผมนี่ <laughs> เป็นไงสุดยอด บรรยากาศนะครับ ค่ำคืนนี้ที่ เจ๊นันโฮมสเตย์แสมสาร นี่เป็นไงนะบอยได้กันหน่อยครับ ใส่พี่ ได้หมึกครับผม พี่บอยเดี๋ยวผมยกกระชังให้พี่ใส่นะ นี่ครับผมบรรยากาศสดๆ ครับ หมึกสดๆนะครับทุกคน โอ้ตัวใหญ่พี่
มานำเลย
โอ้ไซส์นะครับนิ้วโป้งเลยครับผม ไปพักก่อน บรรยากาศนะครับ เจ๊นันโฮมสเตย์ แสมสารนะครับ กับหมูกระทะยามเย็น อร่อยไหมครับคุณเปรี้ยว อร่อยมากครับน้ำจิ้มอร่อยไหมที่นี่ นี่คำนี้เน้นๆนะครับน้ำจิ้ม
ร้อน
โอเค ไหนพี่โยพี่
นู่นใครเท้าอ่ะ
เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮัก ของเขา
ครับก็ จบทริปนี้นะครับผมสำหรับทริป แสมสารนะครับผม จบท้ายด้วยข้าวต้มนะครับเป็น อาหารเช้าสุดหรูแล้วผมแล้วก็ กลับบ้านนะครับแยกย้ายครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ดูอีกต่อไปนะครับผม นี่ข้าวต้มครับ สุดยอด กุ้งนะครับ
อ๋อ
มือไหม